สำหรับคนที่เกิดวันที่ 23 นะครับเขาบอกว่าคนที่เกิดวันนี้เนี่ยเป็นคนที่แสดงออกไม่ค่อยเก่งนะครับเป็นคนที่ประชาสัมพันธ์ตัวเองเนี่ยได้ไม่ดีเท่าที่ควรเขาบอกว่าทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยก็เพราะว่าคุณไม่รู้จะป่าวประกาศนะแสดงความเป็นตัวเองเนี่ยนะให้ชาวบ้านเขารู้ นะอย่างไรนะหรือว่ากูไม่รู้ให้มึงจะรู้ชีวิตกูไปทำไมนะ <laughs> กูว่ากันอย่างนั้นเพราะว่าพูดไปอีกแบบเนี่ยเขาบอกว่าคุณเองอาจจะไม่ได้สนใจว่าใครก็จะมองกูยังไงนะหรือว่าจะคิดจะเห็นเรื่องกู ยังไงก็เอาตามสบายนะมันก็เลยทำให้คนที่เกิดวันนี้เนี่ยนะครับนะถูกเข้าใจผิดนะได้ง่ายๆในตอนต้นๆนะครับนะโดยธาตุแท้ของนิสัยของคุณเนี่ยนะสำหรับคนที่เกิดวันนี้เนี่ยเป็นคนที่ร่าเริงแต่ในสายตาของเพศตรงข้ามเนี่ยนะครับเขาบอกว่าแหมคุณเนี่ย ประหนึ่งคนที่ลึกลับเต็มไปด้วยปริศนานะชวนให้คิดชวนให้ศึกษาแล้วก็น่าค้นหาเป็นอย่างยิ่งนะครับคุณเป็นคนหัวไวนะแล้วก็มีความเฉลียวฉลาดเนี่ยเป็นอย่างมากนะครับแต่เพื่อนๆเนี่ยกลับมองแล้วรู้สึกว่าคุณเป็นคนที่เข้าใจได้ยากนะเข้าถึงได้ยากนะครับจึงทำให้คนรอบตัวเนี่ยนะครับนะคนรอบๆตัวคุณเนี่ยไม่รู้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยนะครับจิตใจของคุณเนี่ยคิดอะไรอยู่กันแน่นะครับคุณมักไม่ยอมบอกหรือแสดงให้คนรู้หรอกว่านะครับนะสำหรับคนที่รักคุณเนี่ยนะเขาบอกว่าคุณเองเนี่ยนะมักไม่แสดงออกให้คนที่คุณรักเนี่ยรู้หรอกว่านะตัวคุณเนี่ยชอบเขานะก็บอกแหมเขาเรียกว่า มีความรักเนี่ยมักซ่อนเร้นนะครับ ว่ากันอย่างนั้นนะ ได้แต่ทำอะไรได้แต่เฝ้าฝันถึงนะโอ้โหคิดถึงเขานะ ถ้าเคยมีคนรักอยู่แล้วก็คิดถึงแต่ไอ้คนเดิมๆคนเดียวอยู่นานเนี่ยนะโอ้โห จำฝังใจนะครับนะหลายปีดีดักหรือว่าคิดยันตายว่ากันอย่างนั้นนะ ไม่สามารถลืมคนรักคนแรกได้ว่ากันอย่างนั้นนะแต่คนที่เกิดวันนี้เนี่ยมักจะเป็นคนที่เอาจริงเอาจังและรับผิดชอบในความรู้สึกของคนรักปัจจุบันนะไม่ใช่ว่าจะระลึกนึกถึงแต่ไออดีตอย่างเดียวไม่ใช่อย่างนั้นนะครับเขาบอกว่าถ้าคุณรักใครแล้วเนี่ยนะเขาบอกว่าไม่มีวันที่จะนอกใจหรือทรยศอีกฝ่ายหนึ่งได้เลยนะครับคนที่เกิดวันนี้เนี่ยนะมักจะมี โชคดี ในเรื่องลูกอีกด้วยนะครับนะมักจะได้ลูกดีนะครับแล้วก็ คาดหวังอะไรไว้กับลูกเนี่ยก็มักจะได้สมดังปรารถนาทุกประการนะครับอ่ะตรงไม่ตรงอย่างไรก็คอมเมนต์มาคุยกันได้นะสำหรับคนที่เกิดวันที่ 23 นะครับไงก็ขอบพระคุณที่ติดตามรับชมคลิปนะครับ